คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
เหม็นหรือเปล่า แปรงฟันมานะ เอะเอะแม่ แม่ เอะ หยอกเล่นนะทุกคน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม ล่องโต๊ด CH นะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บักส้มด้วยนะ ก็วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะ bonus time คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะและมีเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมก็ ดีจัดเลย แล้วก็มีเพื่อนๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามากันหลากหลายเกมเลย ใครที่สนใจเข้ากลุ่มมานะครับก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะ ว้า วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมมาจองเว2นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไป ไปทุกคน วันนี้ผมเอาทุนมา100 บาทนะ ฉันขอเริ่มกันที่ bet 3นะเพื่อนๆวันนี้จะสอนไล่ bet นะ หมายถึงก็กดสัก5 ทีก่อน กดเฉยๆไปสัก5 ทีก่อน2แล้วทุกคน2แล้วก็ขั้นไหนค่ะ2แล้ว2 ที2 ทีเอ้ย มาถึงก็เอาเลยเหรอก็ค้างด้วยมา3ขีดแถว3มาแถวแรกมา3กลม156 บาทนะเพื่อน5 6 7 8โอ้โหถ้าใช่8นี้เฟี้ยวเลย3โอ้โหแต่ดี เหี้ยอะไรเนี่ยมาถึงก็เอาเลย ค้างว่ะทุกคนมันสั่นสู้นะมันกลัวนะวันนี้กูไล่เบ็ดนะกูจะไล่มึงด้วยมาจองกูจะแดกมึงนี่ ยับเลย มา 4 5 5เสร็จแล้วเราก็ขึ้นเบ็ดนะทุกคนเบ็ด4ไป แล้วก็30หมุนไปอีก ไอ้เชี่ยอย่างเงียบดิ กูเสียหน้าเลยนะ กูเสียหน้าเลยนะโหล กูเสียหน้าเลยนะโหล ฮัลโหลกูเสียหน้าเลยนะเฮ้ย เฮ้ยกูเสียหน้าเลยนะเฮ้ย โอ้โหเหี้ย กูเสียหน้าเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลกูเสียหน้าเนี่ยเอ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงฮัลโหลยังไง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  ยังไงดอกนี้27 บาทก็เอาดิก็เอาดิ90 บาทก็เอาดิไว้3ตัวว่ะเฮ้ยมาดี138 บาท ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าได้นะ เออเจ็บจ้า มาดิโอ้โหเฮีย คอมโบดีปะล่ะทุกคนคันหัว ดีปะ คอมโบดีปะ เชื่อปะ เชื่อยัง ฮะ เชื่อยัง เชื่อปะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปทำตามดูนะเพื่อน อยากเล่นอยากเล่นนอนไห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 นก็ใครที่ไม่เชื่อ ก็ เอาไปทำตามนะทุกคนเอาไปทำตามดูแล้วก็เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ด้วย ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเนี่ยเราต้องเข้าไปดูกลุ่มโบนัสไทม์ก่อนว่าเกมอะไรมันแตกบ้าง แตกง่ายแตกดีอันไหนก็เข้าไปตามกันเล่นนะแต่ถ้าเกิดเป็นมาจอง1มาจอง2เนี่ย ก็ ไล่ไปตามนี้เลยโอเคปะ โอเคปะ โอเคปะ เข้าใจปะ เข้าใจปะ นี่หยอกดิ จบไปหนึ่งดิ จบไปหนึ่งดิ จบไปสามดิโอ้ย เอ้าแบบเดียวแป๊บเดียวว่ะทุกคน แป๊บเดียวเดี๋ยวดูกำไรดิ ดูกำไร กำไรมา400แล้วอะ400ไอ้เหี้ยวาย โอ้ยเหี้ย เงียบบ่ กูเสียหน้านะ กูเสียหน้านะโหลโอ้โห โอ้โห เฮ้ยมาดิมาต่อหรือเปล่ามาต่อหรือเปล่าโอ้โหตอนนี้6 บาท ก็เอาเรื่องอยู่นะ119 บาทแบบเพื่อนเหลืออีกไม้สุดท้ายหมุนสุดท้ายยังไง เป็น5นะคนแล้วก็10 ทีแล้วก็เปิดสปินเปิดฟรีเปิดหมุนเปิดเทอร์โบเปิดเทอร์โบ มาดิกดออกด้วยมา ดึงหน้าหน่อยดึงหน้าหน่อยมาดิ ก็มาดิครับ โอ้ยเหี้ย คันหัวทุกคน เพิ่งสร้างหัวมาก็คันหัวไอ้เหี้ย121 บาทวันเมื่อน อะไรครับเนี่ยอะไรต่อครับเนี่ยเอ้าอะไรต่อครับเนี่ยเอ้า อะไรครับเนี่ยตีนกูก็ดื้อจังเลย มาต่อหรือเปล่ามาต่อหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมาต่อมาต่อนะ มาต่อนะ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 บ้างมาต่อนะบ้าง มาดิมา ไม่มาต่อวะ มาดิโอ้โห เบ็ดห้าเนี่ยกูเสียหน้าเลยเนี่ย195 บาทนะเพื่อนๆ ก็ น้องๆหนูๆคนไหนที่ อายุต่ำกว่า18 ปีก็ไม่ควรเล่นนะหรือทำตามนะ ก็ <coughs> ไม่แนะนำไม่เล่นเลย เพราะยังหาตังเองไม่ได้นะก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไปก่อน ก็เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาทางการเงินก็แนะนำให้เล่นเลย ของดีจริงทุกคน ของดีจริงๆบอกให้ ของดีจริงๆมาอุ๊ยมาดิ อะไรต่อโอ้โหไอแดงลูกพ่ออะไรต่อ เท่านี้เหรอ134 บาทเท่านี้เหรอ เท่านี้เหรอ ฮะ เท่านี้เหรอ เพื่อนๆคนไหนที่ชมคลิปผมอยู่นะตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะก็ขอบคุณครับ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  ขอบคุณฮะ ก็ กลุ่มมูลธรรมมันดีจริงๆนะเพื่อนแนะนำเลยจริงๆผมเข้ามา ผมเล่นประมาณ ปีกว่าแล้วเพื่อนเข้าใจปะ ปีกว่าแล้วนะแต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะผมก็เห็นแบบว่า ทุกคนเขาทำคลิปกันดังนะผมก็ ลองทำดูบ้างนะ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะเชื่อเปล่าว่าผมเป็นเว็บตรงนะ แตกดีจริงๆแตกดีจริง เดี๋ยวคนอื่นก็หาผมอวยอีกไอ้เหี้ย ก็ไม่ได้อวยนะผมเล่นมาปีกว่าแล้วนะ ไอ้ พวกเนี้ย ผมเล่นแต่มาจองหนึ่งมาจองสองผม ได้เยอะกว่าเสียนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ เว็บมันจะเจ๊งอยู่หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้นะทุกคน ก็ปีนึงผมก็ได้มาเงินหมุนในบัญชีก็ เท่าไหร่วะแป๊บนึง โหแม่ง อธิบายไม่ถูกก็ปีนึงอะย้อนดูไม่ได้แล้วอะทุกคนก็น่าจะประมาณ หลายสิบล้านนะ เกือบร้อยนะเกือบร้อย เกือบร้อยเลย คือไม่รู้ตอนนี้ตำรวจเป็นสายตาตำรวจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าแม่งตรวจเงินในบัญชีผมหรือเปล่า เงียบจังวะทุกคนไอ้เหี้ยแตกมา1,000เอง30หมุนไปทุกคน
东园一点红。
มาหน่อยดิวะ มาหน่อยดิวะโอ้ยมือลั่น
东园一点红。
มือลั่นดิมือลั่นดิกูขอกดเองแล้วกันกูขอกดเองแล้วกันกูขอกดเองแล้วกัน กูขอกดเองแล้วกัน มาดิ1 2 3 2กูเล่นไปเล่นมาคือมึงแตกจริงว่างั้น521 บาทว่ะเฮ้ยก็มาดิก็ได้อยู่อ่ะ1,600แล้วอ่ะมาดิ1,600แล้วกำไรมา100 เดียวอ่ะ1,600แล้วอ่ะเอาดิก็ได้อยู่อ่ะก็ได้อยู่อ่ะได้อยู่อ่ะได้อยู่อ่ะ เต็มหน้ากระดานโอ้โหเหี้ย กูหายเหนื่อยเลย100 บาท123 บาทว่ะเฮ้ย ก็ได้อยู่อ่ะ มาดิก็มาดิขอจิบน้ำนิดนึงนะคน โอ้โหแม่งสุดติ่งว่ะ แป๊บนึงนะคนคันตูดอ่ะ โอ้โหเฮียมาดิอย่างเงียบล่ะอย่างเงียบล่ะอย่างเงียบนะ1,600แล้ว1,600แล้วอย่างเงียบล่ะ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  สวยสุดยอด โอ้ยเงียบจริง เงียบจริงดอกนี้มาดิ มาจริงเปล่า ไม่ครับ เต็มหน้ากระดาน เฮีย มาต่อ คอมโบได้อย่างนี้เหรอวะ อยากรู้ว่ะ คอมโบได้อย่างนี้เหรอวะฮะ ปล่อยหน้าจอเลย แดะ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  มา ขึ้นเบ็ดเดียววะทุกคนไอ้เหี้ยแม่ง นิ่งเกิน กูต้องขึ้นเบ็ดแล้วล่ะกูต้องขึ้นเบ็ดแล้วล่ะกูต้องขึ้นเบ็ดแล้วล่ะมาดิ ขอ30หมุนไปเพื่อนๆ
东园一点红，五条。
มาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่าตอนนี้ จะมาหรือเปล่าโอ้โห มาอยู่แล้วมันมาอยู่แล้ว385 385ว่ะ มาดิ เอ้า
东园一点红。
โอ้ย ถ้าแม่งแตก2,500คือผมเลิกเลย2,500คือผมเลิกเลยนะทุกคน2,500เลิกเลยนะ2,500เลิกเลยหรือเปล่า โอ้โห5 ขีดไม่น่าแถวแรกแล้ว ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่218 บาทว่ะเพื่อนๆมา อีก10หมุนไปหนึ่ง สอง สอง มา2,500 2,500โอ้ เลิกทุกคนผมขอเลิกเลยทุกคนจบ คลิปนะ ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่อ่ะ200 เอ้ย620 บาท กดเศษได้หมดดีไหมอ่ะ โหโอ้โห โอ้โห กูจะกดเศษให้หมดมึงแตกเลย พอ386 บาท พอทุกคนพอ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บัตรส้มด้วยนะ ใครที่อยากผมเล่นเกมอะไรก็ขอเข้ามาได้นะ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะ ก็มันดีจริงๆนะทุกคนก่อนเราจะเข้าไปเล่นเกมเนี่ยเราก็เข้าไปดูกลุ่มโบนัสไทม์ว่าเกมอันไหนแตกบ้างไปดูเปอร์เซ็นต์การแตกของมันนะ ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย บักส้มขอตัวไปก่อนนะ โอเคหรือเปล่า บักแอปเปิลนะฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะบักแอปเปิล บักแอปเปิลนะบักส้มก็ขอตัวไปก่อนนะ ไปเลยไป